หลังจากที่ได้รางวัล อย. Quality Award ในเรื่องการใช้วัตถุดิบภายในประเทศนะครับเราก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการประชาสัมพันธ์คนรู้จักเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ยอดจำหน่ายก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็สินค้าวันนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปขายใน Modern Trade
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรามีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน อย. Quality Award เป็นรางวัลหนึ่งที่ส่งเสริมผู้ประกอบการในการรับรองมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ มาตรฐานของผู้ประกอบการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
จุดเริ่มต้นนะครับที่นี่ทำไมเราต้องมาทำเรื่องปลาเม็งปลาเม็งเนี่ยเป็นปลาที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วก็เป็นปลาที่หาพบยากแล้วก็เลยรวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มเพื่อเพาะเลี้ยงก็คืออยากให้มันเป็นสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนแล้วก็สร้างความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนปลาเม็งก็อยู่คล้ายๆปลาดุกนะครับแต่ว่าตัวมันเล็กกว่าแล้วก็ต้องใช้เวลาที่เลี้ยงนานกว่าปลาดุกหลายเท่าก็ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนในการเลี้ยงนะครับเนื้อของมันนะครับก็จะเป็นเนื้อที่เหนียวมันเป็นปลาที่ไขมันน้อยถ้าเปรียบเทียบกับปลาดุกนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้ผลักดันจนปลาเม็งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสินค้าตัวที่หก จากเดิมเราเคยขายปลาสดให้กับทางร้านอาหารแล้วก็ปลาย่างรมควันเราก็นำเข้ามาสู่แนวคิดว่าเราต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้สามารถเก็บไว้ได้นานณวันนี้ได้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเข้ามามีส่วนร่วมในการวิจัยคุณค่าทางโภชนาการอะไรต่างๆออกแบบแพ็กเกจ packing นะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์ต้มโคล้งปลาเม็งวันนี้ที่ได้รับรางวัล อย. Quality Award การทำต้มโคล้งปลาเม็งเนี่ยหนึ่งต้องทำจากปลาย่างรมควันในการย่างรมควันนะครับเราต้องฆ่าปลาด้วยเกลือหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไปล้างเมือกของปลาออกให้หมดการย่างรมควันแล้วก็ย่างโดยใช้เปลือกมะพร้าวและความร้อนนะครับใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วก็แกะก้างออกพอแกะก้างออกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาหั่นให้เป็นชิ้นนะครับแล้วก็พาไปอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่ความชื้นใส่ในถุงซีลแล้วก็เก็บในถุงบรรจุใน packing นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีส่วนผสมมีเครื่องปรุงที่เป็นผงต้มโคล้งสำเร็จรูปแล้วก็จะมีพืชสมุนไพรยกตัวอย่างเช่นใบมะกรูดตะไคร้พริกอะไรต่างๆนะครับที่อบแห้งแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องสามารถที่จะส่งขายได้ทั่วเป็นอาหารพร้อมปรุงภายในระยะเวลา ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆสินค้าที่เรากำลังพัฒนายกตัวอย่างเช่นตอนนี้เราก็มียำปลาเม็งน้ำพริกปลาเม็งนะครับมีแกงคั่วปลาเม็งมีปลาเม็งย่างลมฟันแบบแกะก้างออกแล้วนะครับแล้วก็น้ำพริกสวรรค์ปลาเม็งนะครับเน้นเรื่องสุขภาพเราไม่ทิ้งวัตถุดิบในส่วนของก้างปลาเม็งเราก็เอากลับมาใช้เป็นส่วนผสมในการทำน้ำพริกปลาเม็งแคลเซียมสูงนะครับวันนี้ทางกลุ่ม ก็มีโรงงานแปรรูปของชุมชน วันนี้เราก็มีกลุ่มเห็ดอยู่ด้วย เราก็พัฒนาไปสู่ข้าวเกรียบเห็ดปาปริก้าบาร์บีคิวนะครับแล้วก็กำลังจะยื่นขออย.เพื่อได้มาตรฐานเหมือนผลิตภัณฑ์ปลาเม็งนะครับรุ่นพี่ๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีมงาน และก็หน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริม เพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถถ่ายทอดแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน สามารถพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับก้าวไปสู่ความมีมาตรฐาน แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับที่อื่น แล้วก็เชื่อมโยงการสร้างเครือข่าย สามารถที่จะเติบโตเป็นเชิงธุรกิจ และก็ช่วยส่งเสริมให้ทางกลุ่มได้สร้างมาตรฐาน แล้วก็จะเป็นเรื่องสถานที่ผลิตให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี หรืออย.นะครับแล้วก็มาตรฐานของสินค้าจะเป็นฉลากหรือโภชนาการนะครับรอบนี้ทางกลุ่มได้รับอย. Quality Award คิดว่าปีหน้าคงจะมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมอยากเชิญชวนให้ผู้ประกอบการเข้ามาสู่กระบวนการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ในการที่จะพัฒนาขับเคลื่อนองค์กรให้มีการรับรองว่าเราผ่านรางวัล อย. Quality Award กิจกรรมของ Social Enterprise ต่างๆ มันจะกลับมาในธุรกิจของท่าน และที่สำคัญที่สุดก็คือผู้บริโภคในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะได้มีตัวเลือกสำหรับการบริโภคสิ่งที่มีความปลอดภัย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับ